จากปากเพื่อนสนิทมะปราง มาแล้วดาราสาวเพื่อนสนิทของมะปรางบอกแล้วแบบนี้หลังจากพี่สาวของโอบที่ได้โพสต์แรง ทำเอาหลายคนอ่านแล้วถึงกับและหุบปากทันทีเมื่อสาวของโอบ โอบลิลีสุริวัลลางนั่นเอง ที่โพสต์ถึงลงในอินสตาแกรมบางครั้งคนเราก็เจอกับความสัมพันธ์ที่มันนักชบนั่นเองที่เราก็ไม่ได้ผิดตั้งแต่เรากลับมาต้องเป็นฝ่ายที่และจุนโจมอยู่ความเศร้า ตอนแรกอาจจะเข้าใจว่าเสียใจ เพราะว่าเรารักเขามากๆค่ะ แต่ตอนผ่านไปแล้วความเป็นจริงอาจจะทำเพราะว่าเราเจ็บในใจที่จะถูกทำให้เป็นคนโง่ ถูกยกก่อนว่าจะจบในความสัมพันธ์ขออย่าได้เจอกันอีกนะคะ ถ้าความเป็นเพื่อนมึงก็ไม่สมควรที่ได้รับและอย่าบอกว่าเป็นเพื่อนกันได้แบบนะคะ จนถูกโยงถึงเรื่องของมะปรางอัศศิลาที่ควงแขนหรือเปล่านะคะ ล่าสุดเพื่อนสนิทของสาวมะปรางอย่างแก้วจริญญานั้นดีกรีมงกุฎนั้นก็ได้เปิดใจถึงประเด็นข้างต้นหลังถูกถามถึงโดยบอกว่าเธอไม่ได้คุยกับเรื่องนี้กันเยอะมากเพราะว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา แต่ตนก็รู้อยู่เคียงข้างเงียบๆและรับฟังปัญหารอให้ออกมาและพูดกันเองดีกว่า เรื่องสตอรี่พี่สาวของโอบนั้นเห็นแล้วก็ค่อนข้างเป็นห่วงทั้งคู่ แต่มันก็คือเรื่องธรรมดาของชีวิตที่มีรักและมีเลิก เดี๋ยวก็ผ่านมุฟออนกันไปแต่ส่งกำลังใจให้มากกว่า